สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับดาอีกแล้วนะคะ กับช่องดาด้าสาวเหนือ วันนี้ดาด้าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ดอยอินทนนท์นะคะ ทุกคนตอนนี้ดาก็จอดรถแล้วก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะพาเพื่อนๆไปดูว่าจุดกางเต็นท์ของดาอยู่บริเวณไหนนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน ตรงนั้นจะเป็นจุดบริการหมูกระทะนะคะ แล้วก็จุดจ่ายค่ากางเต็นท์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์ของดากันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็มีคนมากางเต็นท์ก่อนหน้าดาแล้วสองหลัง เขามีบ้านเป็นหลังเป็นหลังให้ด้วยนะคะ ทุกคน หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาหลังใหญ่หลังเล็ก แล้วก็มากันกี่คนนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนของดาเต็นท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ไปดูกันเลย หลังเล็กๆนะคะ ทุกคนไม่ใหญ่ค่ะ ดาเอามาเองนะคะ แล้วก็จ่ายค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทค่ะ ด้านในก็จะมีลูกสาวนะคะ น้องลิงนะคะ ทุกคน คือดาเอามาจากประเทศสวีเดนนะคะ คิดถึงแฟนก็เอามากอดนะคะ ทุกคืนเลย แบบนี้นะคะ ตอนเช้าๆตื่นมา ถ้าได้เห็นหมอกลงก็น่าจะสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สองโมงครึ่งนะคะ บ่ายสองครึ่งนะคะ ทุกคน ตรงนั้นจะเป็นน้ำตกนะคะ คือสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวดาจะพาไปดูนะคะ ตรงนั้นว่ามีอะไรนะคะ ไปต่อกันเลยจ้า บ้านแต่ละหลังก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเราไม่มีเต็นท์มาเขาก็มีเต็นท์ให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการนะคะ นี่ค่ะทุกคน หมอกเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะให้เพื่อนๆดูตรงน้ำตกนะคะ ซูมให้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สวยมากแต่มันอยู่ไกลนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ใครสนใจก็มาได้นะคะทุกคน ไม่ไกลจากดอยอินทนนท์นะคะ ตอนนี้ดาก็กำลังรอเพื่อนมาถึงนะคะ ทุกคน เราก็จะทำหมูกระทะกินกันนะคะ วิวค่ะทุกคนดู ดูด้านบนค่ะทุกคน หมอกมาแล้วนะคะ โอ้โห รับรองว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อากาศดีมาก เย็นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามโมงยี่สิบนะคะทุกคน ที่นี่เรียกว่าดอยชัวร์ญ่าวิวสวยนะคะทุกคน อย่าลืมมากันนะคะ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็กำลังมองหาที่แคมปิ้งนะคะทุกคน ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะคะหละ เอ่อ คนละหนึ่งร้อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็มาเช่าที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนมานะคะ เราจะทำการปาร์ตี้นะคืนนี้ค่ะ บ้านพักแต่ละหลังหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าหลังใหญ่หลังเล็กนะคะทุกคน เดี๋ยวดาจะให้เพื่อนๆดูบริเวณจุดกางเต็นท์นะคะ หรือว่าเต็นท์ที่เขามีให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้นำเต็นท์มานะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะทุกคน ดูค่ะ คือสวยมาก โอ้โห ได้จุดชมวิวน้ำตกด้วยนะคะ ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างที่ตอนแรกดาว่าจะจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพักตรงด้านบนนี้เลย แต่ว่าดูแล้วแบบคนมันเยอะนะคะ ดาก็เลยเปลี่ยนใจขับรถไปทางนั้นนะคะ พักตรงนั้นแล้วก็เดินมาเล่นฝั่งนี้ได้นะคะทุกคน ดูค่ะ อันนี้ก็จะมีเต็นท์แบบทางอุทยานให้นะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ สำหรับคนที่มีมาแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะทุกคน โอ้โห ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักของเรากันนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดมาก สวยมากนะคะทุกคน โอเคค่ะ เต็นท์นี่คือแบบสีสันสวยงามมากนะคะ ไปค่ะ โอ้โห ทางนี้ก็มีนะคะทุกคน สวยมาก เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เพื่อนดาก็มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าต้องกางเต็นท์เองนะคะ นี่ค่ะ จัดไป
ถัดไปผู้ชายทำไม่เป็นค่ะ
ผู้ชายขับรถอย่างเดียวนะคะ อ่า มา ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนางกางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนหน้าเต็นท์หันหน้าเข้าหากันนะคะ ทุกคน และนี่ก็ จะเป็นหน้าตาเต็นท์ของเพื่อนดานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะย่างปลาหมึกนะคะ ทุกคน นางกางเต็นท์ค่ะ แฟนก็เป็นคนขับรถแล้วก็คนขนของนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ เราจะทานหมูกระทะกันค่ะ ส่วนในนี้นะคะก็จะมีอาหารทะเลนะคะ กุ้งปลาหมึกแล้วก็ผักต่างๆนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสปายแล้วก็เบียร์นะคะ คืนนี้เราก็จะมีฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศที่เรามานอนกางเต็นท์บนดอยนะคะ นี่ค่ะ รถเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะคะ คนที่มากางเต็นท์เขาก็เริ่มกางกันเยอะขึ้นนะคะ ทุกคน บางคนเขาก็จองพื้นที่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะมากางเต็นท์ทีหลังนะคะ มาค่ะ ได้เวลาหมูกระทะแล้วจ้า
รู้แล้วแม่ทำ
มาค่ะทุกคนได้เวลาแล้วนะคะ นี่ หมูกระทะกลางดอยค่ะ ฟินมาก เจมินนะคะ นี่ค่ะ นี่เอาลูกสาวมาด้วยค่ะ น้องชินลี่ ลูกสาวมีเออมีแฟนเหรอลูก มีเพื่อนด้วย น้องอะไรคะ
เชอรี่ค่ะ อือหือ
อืม ชื่อสวยถุงเท้าด้วย
ถุงเท้าค่ะ
เข้ากับชื่อมากค่ะ
ลูกพอง
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ดื่มไวน์กันนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ไวน์ เอ่อ
ไป
สปายนะคะ นี่ค่ะ นานๆมาทีนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของเชียงใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะออกมากางเต็นท์กันเยอะเลยนะคะ อู้ดูสองคนสวีทมากเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนกลางคืน มีปลาหมึกด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมือย่างนะคะ
มือย่างครับ มือย่าง
อะไร หมดแล้ว บะหมี่ใช่ไหม อะไร
อืม
กินหมู หมูใช่ไหมแม่ย่างหมูให้
ลูกย่างหมู
ถูกแล้วหัวเป็นบ่เมาอู้กันอะ
มาค่ะทุกคนหมูกระทะ
หมูนี่มันจะซุกไว้เพราะมันมันสไลด์บางมากจี
มันหมักมา มันอร่อยกว่าหมักก่อน
ต้นมักขึ้นแล้วเหรอ มักใส่รสดีข้ามวันในต่างหากแต่ทั่วกับทั่วหมูของเนาะแต่น่าจะทั่วอยู่
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปดูบริเวณด้านนอกนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ว่าบรรยากาศจะสวยงามหรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ กำลังเดินไปกับเพื่อนนะคะ รถเต็มค่ะทุกคน คนมากางเต็นท์ที่นี่เยอะนะคะทุกคน ชื่อว่าดอยเหรอ
โดยช่วย
ดอยชัวญ่าวิวสวยนะคะ โอ้เสียดาย มันน่าจะมีทุกหลังเนาะ โอ้ รถที่แบบเขามาออกทริปอะเนาะ
อืม
รถเยอะมาก แต่เจ้าแบบมีแค่คันสองคัน
ไปกรุงเทพอันนั้น ตูนมีแต่ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพ
เมื่อเช้าเราถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ แต่อันนี้เราจะมาตอนกลางคืนนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้เปิ้นอยู่ข้างบนนี่ อ๋อ อย่างถ้าเปิ้นมาเปิ้นก็ต้องอยู่นี่มันก็
อืมอืม
แล้วมีนี่ไงปลั๊กไฟนี่ไง
อืมไม่เห็นราคาไม่เห็น
อ๋อ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นของเปิ้นโดยเฉพาะ แต่ถ้าเปิ้นจองเปิ้นก็ต้องอยู่ข้างบนพุ้นไง
อืมอืม ใช่ใช่
โอ้ อันนี้มันมีที่คุมแบบสุดยอดเลยเนาะ
เขามาขับเอง
เออ อ๋อ แบบนี้ก็ได้นี่ไง แบบแทรกตรงนี้ไง
อ๋อมันพักระหว่างที่เหลือเส้นเก้าแค่ตีราคาที่มีของให้
เนี่ย ถ้า ราคามันจะต่างกันหน่อยหนึ่ง แต่เจ้าป้ามันบอกอยู่
ป้าบอกว่าไง
บอกอยู่ว่ามันมีสองโซน โซน โซนนี้กับโซนนี้ โซน โซนมีแบบไฟกับบะหมี่ไฟไง โอ้ ตรงนี้สวยมาก
อ๋อเนี่ยเขารถรางจอดนี่ไงแล้วข้างนี้มี
เออ แต่เจ้ามันจอดลุ่มนี่เลย และอันเนี้ยจะเป็นร้านที่เขามาส่งหมูกระทะ
เออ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 
แล้วป๊อบบอกว่า ไปทางนู้น เนี่ยคือแบบวิวสวยอะตอนกลางคืนอะ เนี่ยนั่งกินกันเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ โอ้ยดูค่ะทุกคน
คือ
วิวคือสวยมาก สุดยอดค่ะ
คือที่นี่มันมีปลั๊กไฟแบบอยากมั้นมันเราต้องมาเจ้าที่มีปลั๊กไฟอยู่ก่อน
โอ เนี่ยถ้าเปิ้นมาเปิ้นต้องมาเอาที่แบนปลั๊กไฟ
เนี่ยเสี่ยงเสี่ยงเห็นที่บาทเห็น
ดูค่ะทุกคนรถนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะสำหรับดาคืนนี้ก็ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนกลับมาเจอกับดาได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์จ้า